มีเงินเข้าบ้านวันละกี่บาทเอาตีไปแล้วเนี่ย
มีเงินเข้าบ้านหรือแบบเป็นเดือนหรือว่าเป็นยังไงล่ะ
เป็นวันนะเอา
เป็นวันไม่มีหรอก
ไม่มีเลยเหรอแต่อยู่ได้
ไม่มี อยู่ได้
มีความสุข
ครับ
เฮ้ยเยอะ
คิดดูว่าเงินเก็บผม400,000ตอนนี้ก็ยังเหลือ400,000เท่าเดิม
เพราะว่า
เพราะว่ามันไม่มีรายจ่ายอะไร อ้าว
เฮ้ย
จริงๆ อีกหน่อยก็ขายวัวตัวนี้
อ่า
ตัวผู้สองตัว
ตัวผู้ ตีไป 20,000แล้วกันนะ
ก็ได้ 20,000 ก็ได้เงินมา20,000แล้ว
อ่า อ่า
ได้เงินมาก็วางอยู่อย่างนั้นแหละไม่รู้จะไปใช้อะไร
เพราะเรามีอาหารอุดมสมบูรณ์แล้วนะ
ครับมีครบทุก
เนี่ย 50,000แล้วกันนะ
ครับ
มาเอาเงินเดือนเท่าไหร่ที่อยู่ที่นี่
ไม่มีเลย
<laughs> ไม่มีเงินเดือน
ไม่มี
แต่มีความสุขไหม
ใช่มีความสุข คนละอย่างกัน มันแบบ อยู่อย่างเงี้ยสบายใจแต่ว่าไม่มีเงินเดือนมันสบายใจกว่า
อ่า
ครับที่อยู่ได้มันครับใจมันอยู่ยาก
อืม โอ้คำพูดทองอีกแล้ว
ประมาณนี้แหละ
<laughs> อืมผมเชื่อว่ามีคนต้องพูดแน่นอนว่าอุ้ยเงินเดือนเยอะแยะทำไมถึงกลับมาเลี้ยงวัวมาทำเกษตรทำอะไรมีไหม
เขาก็ มีตอนแรกพวกชาวบ้านเขาก็นินทากัน
อ่า
ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร
ครับผม
ก็แค่ทำให้เขาดู
โอ้
มาบอกเขาว่า เมื่อก่อนไม่มีใครเลี้ยงวัวแถวๆเนี้ยมีน้อยผมก็มาบอกเขาว่า
อ่า
ที่นาไร่หนึ่ง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ที่ตาหนูครับเขาเรียกตาหนู
ตาหนูนะ
ครับ
ครับผมอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อายุ52แล้ว
52
ครับ
ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับ
ก็ คิดไว้ตั้งแต่เด็กแล้ว
คิดไว้ตั้งแต่เด็กอ๋อโอ้ยคำพูดนี้ดีนะคิดไว้ตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ
ทำไมถึงมาเลี้ยงช่วงแพงหรือว่าช่วงถูก
มันเป็นช่วงที่ เหมาะเจาะพอดี
คือ
คือ ที่เราวางแผนไว้
อ๋อ
ก็ตอนแรกทำงานเก็บเงินแล้วก็ซื้อที่ดิน
ครับผม
แล้วก็พอเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งแล้วก็ออกมาทำ
อืม
ครับ ถ้าออกมาช้าเกินไปเดี๋ยวก็หมดแรงซะก่อน
อ๋อโอ้ยคำพูดนี้ดีนะ
ครับ
ถ้าช้ากว่านี้ก็จะอายุกว่านี้เนาะ
ครับ
แล้วก็จะไม่มีแรงเลี้ยงสัตว์หรือทำแบบที่เราอยากทำเนาะ
ไม่ ครับ ครับ
ครับผม
มันจะมี3อย่างที่เหมาะเจาะก็คือมีแรงมีเงินมีเวลา
ไอ้คำพูดนี้ดี
ถ้ามี3อย่างนี้พร้อมกันก็โอเค
ตอนนี้มีแรงแน่นอน
มีครับ
มีเงินแน่นอน
มีครับ
พอมีแล้วกันเนาะ
ครับ
มีเวลาเหลือเฟือ
ครับ
ไม่ได้ทำงานอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้ทำงานอะไรครับ
อย่าบอกนะว่า ทำเกษตรแล้วก็เลี้ยงวัว
อยู่ได้ครับ ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผัก เก็บไข่กินทุกวัน
เฮ้ย
อยู่ได้ไม่ต้องซื้ออะไร
เอาดีๆแค่นั้นนะ
ซื้อน้ำปลาผงชูรส ก็ใส่ซองช่วยชาวบ้านครับเวลามีงานศพ
ผมถามนิดหนึ่งครับเงินเก็บที่เอามาทำเกษตรเนี่ยเท่าไหร่ครับ
400,000 บาท
400,000เมื่อกี่ปีที่แล้วครับ
เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว
10 ปีที่แล้วแสดงว่าพี่แล้วกันเนาะไม่ได้เลี้ยงวัวตาม กระแส
ครับ
คือตั้งใจอยากจะทำแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วทำไมถึง เลือกเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับถ้างั้น
ก็ มันเป็นสายพันธุ์ลูกผสมที่ เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายนะ
อดทน แล้วก็ ไม่ค่อยเป็นโรค ครับ
อ๋อชาโลเล่นี่นะ
ครับ
ครับผม
มันมีทั้งชาโลเล่แล้วก็ลูกผสมด้วย
อ๋อมีหลายสายพันธุ์อยู่
ครับ
ครับผม
แต่ว่า
สายพันธุ์ไหนเลี้ยงง่ายที่สุด
สายพันธุ์ลูกผสมครับชาโลเล่นี่ถ้าเป็นเลือดสูงนี่เลี้ยงยาก
อ๋อ
อย่างตัวนี้เลี้ยงยาก
ขนเริ่มฟูนะ
ครับ
<laughs> จะเริ่มเลี้ยงยากหน่อยนะ
ครับ
ปกติแล้ววัวตัวผู้จะไม่ค่อยอยู่ในคอกนะ
ครับไม่ค่อยอยู่
ส่วนมากก็จะซื้อกันไปหมดแล้วนะ
ครับ
ทำไมตัวนี้ถึงได้เก็บไว้ครับพี่
ก็ยังมีเวลาเลี้ยงอยู่ครับแต่
ยังไม่ได้อยากขายเหรอ
ยังปกติก็มีพ่อค้ามาถามซื้อหลายเจ้าแล้ว
ตัวขนาดนี้นะเขาตีให้เท่าไหร่ครับ
ครับ 10,000
10,000 บาท
ครับ
สำหรับพี่นะ
ครับ
ที่ไม่ได้มีหัวอาหารเนาะ
ครับ
ไม่ได้มีรำไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นมีแต่หญ้ากับฟางนะ
ไม่ได้มีครับ เลี้ยงตามธรรมชาติครับ
ตามธรรมชาตินะ10,000 บาทคุ้มไหมครับขนาดนี้
ครับ มันก็ คุ้ม มันมีสองอย่างคือได้น้อยกับได้มาก แต่ไม่ขาดทุนแน่นอน
ทำไมถึงไม่ขาดทุนครับ
เพราะว่าเราไม่มีต้นทุนอะไรมาก มีอยู่อย่างหนึ่งฟาง
ที่ต้องอัดนะ
ครับที่ต้องอัดก็นาของเรา มีหลายแปลงอยู่ก็อัดมา
อ๋อ ครับผม วางแผนเรื่องอาหารไว้อย่างดีเลย แล้วหญ้าตัดที่ไหนครับที่นี้
ก็มันมีแปลงหญ้าครับมีหลายที่อยู่ ครับ
อ๋อเตรียมหญ้าไว้กี่ไร่ครับพี่
เตรียมหญ้าไว้ประมาณ ตรงนี้1 ไร่ทางโน้น1 ไร่ ประมาณ2 ไร่
2 ไร่นะวัว14
ครับ
ตัว
18
18ผมว่าน่าจะไม่พอนะ
ไม่พอไม่พอ
แล้วทำยังไงครับที่นี้จัดการยังไง
แล้วก็ มันจะมีหลายเจ้านะที่ในหมู่บ้านเนี่ยที่เขาจะไปให้ไปตัดหญ้าในสวนให้
อ๋อ
ครับ มันเยอะมากผมไม่รู้จะไปตัดเจ้าไหนหญ้าตัวเองยังไม่ได้ตัดเลย
อ๋อ
เขาก็มาตามไปตัดแล้ว
อย่าบอกนะว่าไอคนที่มาตามไปตัดนี่คือเขาเลิกเลี้ยง
เขาไม่มีวัวครับ
อ๋อ
เขาไม่มีวัว
ครับผม เห็นพี่กำลังเอาวัวออกจากคอกเหรอ
ก็ปกติก็กินน้ำครับ กินน้ำ
แล้วเอาผูกที่ไหนนี่
ก็ผูกตามแถวๆเนี้ยให้มันตากแดดครับ
ทำไมต้องให้ตากแดด
เพราะว่า มันได้วิตามินนะ
อืม
ให้ตากแดดนิดหน่อย
ครับผม พอให้ได้เดินเนาะ
ครับ
ครับผม
พอเขาโดนแดดเขาก็จะนอนตากแดด
วัวนะ
ครับ
จากที่อยู่หลังคาร่มๆนะ
ครับ
ถ้าออกแดดปุ๊บนี่นอนตากแดดทันทีอ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ครับผมแล้วผสมพันธุ์ยังไงครับทุกวันนี้
ก็จะมีผสมเทียม
อืม
แล้วก็ มีเจ้าหนึ่งที่ผสมตัวครับ
อ๋อครับผม
มีสองเจ้า
มีสองเจ้านะ
ครับ
สำหรับพี่นะเลี้ยงมา10 ปีแล้วเนี่ยชอบการผสมแบบไหน
ก็ มันดีคนละแบบนะครับ
คือ
ถ้าผสมเทียมเนี่ย ลูกออกมาจะสวย
ครับผม
แต่ถ้าผสมตัวเนี่ยลูกออกมาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าราคาถูกกว่าผสมเทียม
อื ม ครับผม
นิดนึง
อืม แสดงว่าถ้าเลือกได้ถ้าผสมเทียมถ้าลูกมาสวยราคาพอไปได้ก็น่าจะผสมเทียมเนาะ
ครับ
ครับผมตอนนี้จะผูกวัวหรือว่ายังไงครับนี่
ก็เอามันมากินน้ำแล้วก็เอาไปผูกไว้
10 ปีแล้วที่กลับมาเลี้ยงวัวเนาะทำเกษตรเนาะ
ครับ ครับ
คิดว่าคิดถูกหรือคิดผิด
ก็คิดถูกแล้ว ถูก มั่นใจว่าคิดถูกแล้ว
มั่นใจว่าคิดถูก
ครับ
ปกติคน อายุประมาณนี้นะน่าจะยังต้องใช้ชีวิตอยู่ที่โรงงานอยู่นะ
ครับ
สำหรับพี่ อะไรดลใจเอาผมถามหน่อย
พ่อแม่ของเราที่พาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วก็ออกมาใช้ชีวิตแบบนี้มันเรียบง่าย
อืมสำหรับพี่นะจากที่เคยทำงานโรงงานนะ
ครับ
แล้วกลับมาใช้ชีวิต10 ปีกว่าแล้วเนี่ย ชอบไหม
ชอบ
อิสระที่ได้จากการใช้ชีวิตแบบนี้มีอะไรบ้าง
ก็อย่างแรกเลยได้นอนกลางวันละ
อ่า
ทำงานโรงงานไม่ได้นอนกลางวันเลย
อ๋อ
อันนี้มี เวลาพัก
ครับผม
นอนกลางวันสักครึ่งชั่วโมง
อ่า
พอตื่นเช้ามาเราก็เอาฟางให้วัว แล้วก็มากินข้าวทำกับข้าว เสร็จแล้วเราก็ ไปตัดหญ้าหาหญ้ามาไว้มาเก็บไว้
ครับผม อืม อืม
เสร็จก็อาบน้ำ
ครับผม
อาบน้ำแล้วก็นอนพักครึ่งชั่วโมง
มีเวลาได้พักได้ผ่อนนะอ๋อ
ใช่ แล้วก็มีเวลา ดูข่าวดูอะไรบ้าง
ได้ใช้ชีวิตนะ
ครับ
ปกติถ้าทำงานโรงงานอาจจะไม่ได้นอนแบบถูกเวลานะ
ใช่
อาจจะมีเช้าบ้างดึกบ้างนะอ๋อ คืออยากจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแล้วกันนะ
ครับ
อยู่โรงงานเนี่ยรายได้ดีไหมพี่
ก็รายได้ดีนะครับ
ทิ้งเงินเดือนเท่าไหร่มาเอาเงินเดือนหลักร้อยเนี่ย
เงินเดือน25,000
เมื่อ10 ปีที่แล้วนะ
10 ปีที่แล้ว
โอ้ไม่ธรรมดานะ
ถือว่าเยอะอยู่
อ๋อ
สองคนก็รวมกันก็50,000
ทิ้งเงิน50,000แล้วกันนะ
ครับ
มาเอาเงินเดือนเท่าไหร่ที่อยู่ที่นี่
ไม่มีเลย
<laughs> ไม่มีเงินเดือน
ไม่มี
แต่มีความสุขไหม
ใช่มีความสุข คนละอย่างกัน มันแบบ อยู่อย่างเงี้ยสบายใจแต่ว่าไม่มีเงินเดือนมันสบายใจกว่า
อ่า
ครับที่อยู่ได้มันครับใจมันอยู่ยาก
อืม โอ้คำพูดทองอีกแล้ว
ประมาณนี้แหละ
<laughs> อืมผมเชื่อว่ามีคนต้องพูดแน่นอนว่าอุ้ยเงินเดือนเยอะแยะทำไมถึงกลับมาเลี้ยงวัวมาทำเกษตรทำอะไรมีไหม
เขาก็ มีตอนแรกพวกชาวบ้านเขาก็นินทากัน
อ่า
ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร
ครับผม
ก็แค่ทำให้เขาดู
โอ้
มาบอกเขาว่า เมื่อก่อนไม่มีใครเลี้ยงวัวแถวๆเนี้ยมีน้อยผมก็มาบอกเขาว่า
อ่า
ที่นาไร่หนึ่งยายลองทำนา
อ่า
แล้วมาดูกัน ยายจ้างเขาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างปุ๋ย
อ่า
พอเกี่ยวข้าวเสร็จขาดทุน
อ่า
เออ ผมก็บอกว่างั้นลองเปลี่ยนมาปลูกหญ้าไร่หนึ่งดู
อื
เลี้ยงวัวได้หลายตัวผมว่าอย่างนี้ผมบอกเขา
ม ครับผม
แต่ก็ไม่มีใครทำหรอก
ยังไม่มีใครทำอีก
ใช่ผมก็ต้องทำให้เขาดูก่อน
อ๋อ
เนี่ยผมมาล้อมรั้ว
ครับผม
แล้วก็เลี้ยงวัว
อ
เริ่มแรกสองตัว
ืม ครับผม ซื้อมาแพงไหมตอนนั้น
ตอนนั้นซื้อมา ก็ แพงอยู่
ครับผม
ตอนนั้นวัวมันก็เริ่มเป็นราคาแล้วก่อนโควิดหน่อยหนึ่ง
อืม อ๋อครับผมพอทีนี้เรามาสละที่ปลูกหญ้าปลูกอะไรเสร็จแล้วชาวบ้านเริ่มเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่เริ่มเห็น แล้วก็ ตอนนี้เกือบทุกหลังคาเรือนก็เลี้ยงวัว
ครับผม
เลี้ยงวัว ก็ตามกำลังเขา
อืม
ก็คนมีอายุก็เลี้ยงตัวหนึ่งสองตัว
ครับผม ของพี่นี่18ตัวถือว่าพอได้ใช่ไหม
ก็
<laughs> ไม่หนักไม่หนาไปใช่ไหม
ยังไหวอยู่ยังมีแรงอยู่
ยังไหวอยู่นะ <laughs> ยังมีแรงอยู่นะ
แต่ถ้า อีก4-5 ปีข้างหน้าก็คงจะลดลงไม่ไหวแล้ว
อ๋ออีกสี่ห้าอีก4-5 ปีข้างหน้าจาก18คิดว่าจะเหลือเท่าไหร่ดีครับ
เหลือสัก10 ตัว
10ตัวกำลังดีนะอ๋อ
ครับ ไม่เหนื่อยจนเกินไป
ครับผม ทุกวันนี้เลี้ยงวัวทำเกษตรผสมผสานแล้วกันนะ
ครับ
ผมถามนิดหนึ่งนะมีเงินเข้าบ้านวันละกี่บาทเอาตีไปแล้วเนี่ย
มีเงินเข้าบ้านเลย แบบเป็นเดือนหรือว่าเป็น ยังไงล่ะ
เป็นวันนะเอา
เป็นวันไม่มีหรอก
ไม่มีเลยเหรอแต่อยู่ได้
ไม่มี อยู่ได้
มีความสุข
ครับ
เอ้ยเยอะ
คิดดูว่าเงินเก็บผม400,000ตอนนี้ก็ยังเหลือ400,000เท่าเดิม
เพราะว่า
เพราะว่ามันไม่มีรายจ่ายอะไร อ้าวจริงๆ
เฮ้ย
อีกหน่อยก็ขายวัวตัวนี้
อ่า
เออ เออตัวผู้สองตัว
ตัวผู้ ตีไป 20,000แล้วกันนะ
ก็ได้ 20,000 ก็ได้เงินมา20,000แล้ว
อ่า อ่า
ก็ได้เงินมาก็วางอยู่อย่างนั้นแหละไม่รู้จะไปใช้อะไร
เพราะเรามีอาหารอุดมสมบูรณ์แล้วนะ
ครับมีครบทุกอย่าง
เนี่ย มีครบทุกอย่างนะ
อยากกินปลาก็จับปลา
อืม
อยากกินไก่ไก่ก็มีเยอะแยะ
ครับผม อยากกินวัวก็มีวัวนะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นครับอ๋อ
เป็ด เออ อันก็ เป็ดเป็ดไข่
มีอาหารครบทุกอย่างนะ
ครับไข่นี่กินทุกวันจนน่าจะเป็นไข่อยู่แล้วนี่
เมื่อกี้บอกว่ายังไงนะไข่อะไรนะ
ไข่เป็ดครับ
กินทุกวัน
ครับ มันกินไม่ทันต้องเอาไป ไอ้ให้ญาติพี่น้องเขา
ได้ขายบ้างไหมครับ
ก็ส่วนมากไม่ค่อยจะได้ขายหรอก ก็เอาไปแจกญาติพี่น้อง
อืม ครับผม โอ้ผมว่าเป็นวัคซีนชั้นดีได้เลยนะสำหรับคนที่หาความสุขแบบนี้นะ
ผมก็ว่ามีความสุขดี
อืมอ้าวมีเครียดไหม
ไม่มี
เฮ้ย
มีอยู่อย่างหนึ่ง
คือ
เวลาเมียด่า
<laughs> ทำไมครับ
โอ้เครียดกัน เราเลี้ยงวัวไม่ถูกใจเขาก็ด่า
อ๋อ
เครียดนะ
ครับผม
นอกนั้นไม่มีอะไรความเครียดแล้ว
อืม ไม่มีแรงปะทะใดๆทั้งสิ้นนะ
ไม่มี
ไม่รู้จะไปทะเลาะกับใครเนาะ
ไม่มี
ครับผม ผมว่าพี่ใช้ชีวิตได้อิสระเลยนะ